มหาอุปคุตผู้ประเสริฐมีศักดาเลิศปรากฏทรงเกียรติยศที่นากว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา มหาเถระเจ้า ผู้มีอาคมอันแก่กล้า จงเสด็จมาแต่แม่น้ำคงคา มหาสมุทรกว้าง มาผจญยังมันหายในความเขตภูมิสถานด้วยบาทพระคาถาวา อุป โคตุ มหาเถรุ สินาคุโต สมุทัยโยเอกามาโล เตชะมาโลปลายันโต
องข้า ทั้งหลายขอ อาราธนา พระมหาเถระเจ้า ละจงมา บจนมนมันทั้งอาใต้ลมฟ้าแลเวโห ละทั้งไฟบนและอากาศนิทาเป็นเข้าตลอดเท่าถึงนางคนมนุษย์สาเทวาโปมีใจสะหอนโกดโกธาดอมมาธรรมาพวงมีใจดำบ่วงนาหมดเมืองมันมากำไฟเหนือและกองไตทั้งที่ใกล้และที่ไกลละตะวันออกและตะวันตกความเขตภูมิสถานอันคงคาทั้งหลายจางกระทำการนั้นเป็นมังคลามงคลมหาพุทธาไสยมังคลาพิเศษสมโพละใน สถานที่นี้
ขอ อัญเชิ นพระอาทิตย์ตนวิเศษใสแสงพระจันทร์แย้งเยืองโลกอังคารโพธพายพันพูดพาหาดพันแว่นเกี่ยวสุกเสาเกี่ยวคอยละวังกำจัดบังแวดไว้เทพทอนไทยตุนลือลีดพาพายแม่นมีไตสถานปรเมศวร พันภายแพ้รัศมีแก่เตจู จงเอากันเข้ามาพาฝูงมัวพาโลสตูมันให้ในคุมควงเขตสันทานดันพุงคาทั้งหลายจากโยทานและฟังเทศจากการทำมหาพุทธใจยมังคลาพิเศษสมโพธิในสำเร็จเมียนประโยชน์อันวิเศษของ องค์เทเวศจงหักษากำจัดปาดามานโหดหายให้พันภายและกับนิยาสุหาเวขวังเขตให้บังเกิดแก่ คุณเวเสมตุกประการให้ได้ดังคำมาคำปาดตานา นแห่งพุงคาทั้งหลายในสถานที่นี้ ก็กา เถิด โอ้ ยนอ
โย โย อุปาคุตโตมหาเทโลยังยังอุปาคุตตัง มหาเท ลังกายังพันธามาราสา ดีวังสพเพยคามปลายันโต สาพิ พลาพลายันตุสาเพ ปีศาจาปลายันโตฟงผียักษ์หาย ผีเสือฟงมูจูนเป็นบาพญามารสุทานทั้งหลายมีใจอันมักบาปมาพจุลพระแผ่ตนประเสริฐสาพันอยู่ ปลายันตัวให้จงประสาทหายหนีออกไป พายนอกขอบเขตภูมิสถานในกาลบัดนี้ก็กูเถิด
ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระเทพสารเมธีผู้รักษาการเจ้าคณะภาคแปดธรรมยุทธ เมตตาดับเทียนชัย ขอกราบอาราธนาครับผม
นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะโห ตุเตชยมังครังนา สรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโห ตุเตชยมังครังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเช นะโห ตุเตชยมังครังยาติติเวทางอิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิโพเทรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวันติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยตาสกาสากยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิยธรรมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสาเจนะสวัติโหตุยัมโพธเสโตปริวัตินเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินันนะสมนเวสติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยโบคารานาตสตังวสาธาจาตานิเอตานิโยคานิโหติเตทาคินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาปลานิธรรมปิสังเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเ
สุปโยตามนัสสาการเทมณิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตานมตังวิไคหลาธาโมทาเนโพธิโวชมานายิธรรมวิสังเกรตันปณิตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราชกิตายกิเตภวาสมิงเตกินพิชาวิโรนิสันตาเนพันติชีลายทายัมปฏิโพยิตามปิสังเยรัตนังปณิตังเอเตนะสันนะสุวัติโหนโต
ภูมานังเท วา นังสัทธังสุตวา
โตมหา
ราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเท วา นังสัทธังสุตวายามาเท วาสัทธมนุสสาเวสุ งยามานังเท วานังสุ งตุสิตานังเท วานังสัทธังสุตวานิมมานารติ เท วาสัทธมนุสสาเวสุ งนิมมานารตินังเท วานัง
สัทธัง
สุตวาปลานิมิตสวัตติเท วาสัทธมนุสสาเวสุ งปลานิมิตสวัตตินังเท วานังสัทธังสุตวา พมปริชัตตาเท วาสัทธมนุสสาเวสุ งพมปริชัตตานังเท วา นัง
สัทธังสุตวา
พระมปโรหิตาเท วาสัทธมนุสสาเวสุ งพมปโรหิตานังเท วา นังสัทธัง สุตวามหา พรหมาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานัง
สัทธัง
สุตวาปริตตาภาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตา
ภานัง
เทวา นังสัทธังสุตวาอปมาณโสภาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงอปมา
ณภานัง
เทวา นังสัทธังสุตวา ภัสสลาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสสลานังเท วานังสัทธังสุตวาปริตตโสภาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตโสภานังเทวา นังสัทธังสุตวาอปมาณโสภาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงอปมาณโสภานังเท วา นังสัทธังสุตวาโสภกิณหกาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงโสภกิณหกานังเท วา นัง
สัทธัง
สุตวาอวิหาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเท วานังสัทธังสุตวาอัตปาเท วาสัทธมนุสสาเวสุ งอัตปานังเท วานังสัทธังสุตวาโสทัสสาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงโสทัสสานังเท วานัง
สัทธัง
สุตวาโสทัสสีเท วาสัทธมนุส
สาเวสุ งสุทัสสี
นางเทวา นังสัทธังสุ
โส ตา
ตต วา
สาธุ ในลำดับนี้ กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านชัยธวัฒน์เนียมสิริ พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ถวายปัจจัย แด่ พระเทพสารเมธี และพระครูศิระสารพร สองรูป
มหาอุปคุตผู้ประเสริฐมีศักดาเลิศปรากฏทรงเกียรติยศที่นากว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา มหาเถระเจ้า ผู้มีอาคมอันแก่กา จงเสด็จมาแต่แม่น้ำคงคา มหาสมุทรกว้าง มาผจญยังมันหายในความเขตภูมิสถานด้วยบาทพระคาถาวา อุปโคตุ มหาเทโล สินากุโต สมุทัยโยเอกามาโล เตชะ